เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องต้าทีวีนะครับ โอเคครับสำหรับนะครับ part นี้นะครับ นะเดี๋ยว part นี้เราจะไปเอานั้นนะครับ ไปตรงที่ spawner กันนะครับ สำหรับคลิปนะครับที่ผม สร้าง spawner ไว้นะครับก็คงจะอัพลงไม่ได้นะครับเนื่องจากนะครับมีปัญหา นะครับกับอินเทอร์เน็ตนะครับไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์ผม หรือเปล่านะครับ โอเคครับนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยว ปิด ข้อมูลก่อนโอเคคลิปนี้ก็จะอัพเสร็จน่าจะประมาณ 5 โมงนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะฮะมันแหลกๆ ปิดหมดแม่งเลย ไม่ลื่นเลยโอเคครับนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไป spawner กันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาให้แป๊บ ไม้ไป นะครับแล้วก็ เยอะแยะเลยนะครับของเต็มตัวช่างมันครับไม่ต้องเอาออกโอเคนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะ enchant นะครับ ไปมาหมดนี่เลยโอเคครับผมว่าจะ enchant นะครับ pickaxe นะครับ นะครับก็เป็น pickaxe นะครับ fortune 3นะครับ โอเคเนี่ย มานะครับ fortune 3นะครับมา fortune แล้วก็ได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะครับ fortune efficiency เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็ unbreaking 3นะครับ โอเคนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อยู่ไหนโอเคนะครับ fortune 3นะครับไว้ขุด diamond นะครับ โอเค นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตรง spawner เรากันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับก็ลงไปทางนี้กันเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงดังไปไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้กันก่อนนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ spawner นะครับ ที่ผมสร้างไว้นะครับสำหรับตอนที่ผมอัดคลิปไว้นะครับ แต่ทำไม spawn ไม่เกิด มอนอ๋อปิดมอนไว้นะครับ โอเคตรงนี้ก็เต็มไปด้วยถ่านเลยนะครับเดี๋ยวขุดแป๊บนะครับ เดี๋ยวค่อยมาขุดรอบนอกก็ได้นะโอเคครับ นะครับมอนก็เกิดแล้วนะครับ เราก็ใช้มือตีตรงครับขาของมอนเอานะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ นะครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับลาวานะครับ สำหรับนะครับไว้เผาของนะครับ โอเคนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ครับนะครับก็ นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็นะครับก็เลเวลก็ลดไปนิดเดียวเองนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น spawner นะครับ อันนี้นะครับตรงนี้นะครับโอ้โห ลูกธนูครับโอเคช่างมันครับ โอเคครับ นะครับก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะบอกนะครับนะครับผมก็ได้เจอ diamond นะครับ ระหว่างทำ spawner นะครับเจออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงตู้ craft ตรงนี้นะครับ3ก้อนนะครับ ไม่ใช่สิ3บล็อกนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ มีอะไรกินไหมมีมันโอเคครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ส่วนมันหรือว่าpotato นะครับก็ผมก็ได้ drop มาจากซอมบี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็มีคนนะครับมาบอกผมว่านะครับเจอนะครับหมู่บ้าน NPC แล้วนะครับ เซิร์ฟผมนะครับเอ้ย map ผมเนี่ยครับ ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับขอผมไปนะครับทาง Facebook นะครับผมก็ได้ให้เขาไปน้องเขาบอกว่าเจอ หมู่บ้าน NPC ด้วยครับพี่ลองไปหาดูนะแต่ผมไม่บอกให้พี่หาเอง น้องคนนั้นเขาก็บอกมาครับก็ แล้วก็น้องเขาก็บอกว่ามีปราสาททรายด้วยพี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็น้องเขาบอกมาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็มี spawner ซอมบี้ด้วยนะครับแต่เขาบอกทาง spawner มานะครับเดี๋ยวเราจะลองไปนะครับค้นหา spawn กันนะครับ โอเคน้องเขาบอกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เรามี ก็มีเดี๋ยวครับทอดกันเนี่ย ทอดอยู่ไหนเนี่ย โอเค น้องเขาบอกว่า ออกจากอุโมงค์ตรงนี้ก็ตรงไปเลย มาเดี๋ยวผมว่าเปิดสุดเลยกว่าความแหลกไม่ต้องกลัวครับ มาเลยความแหลกไม่ต้องกลัวครับ โอเคน้องเขาบอกว่าข้ามแม่น้ำไปนะครับ เราก็จะข้ามแม่น้ำไป นะครับ แล้วก็ข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปอีกหนึ่ง นะครับ แต่น้องเขาก็บอกทางผมมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้อยู่ถ้ำไหนแต่น้องเขาบอกว่าอยู่แถวนี้นะครับ แล้ว ไหนวะถ้ำไหนวะ แถวนี้แม่งไม่มีถ้ำเลย เออ นี่ไงเจอละ โอเคนะครับ แต่เรา แล้ว gravel ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย หรือว่าผมมาสำรวจแล้ว ถ้ำนี้ผมก็มาสำรวจแล้วนี่หว่า แล้ว spawner มันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ตามน้อง คนที่บอกไป อ๋อ ก็ทางตันนะครับ โอเค เดี๋ยวกินอาหารแป๊บนะครับ น้องเขาบอกมั่วหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตามไปก่อนนะครับ นี่ครับ น้องเขาบอกว่ามาทางนี้นะครับ นี่ครับ น้องเขาบอกว่า นะครับ มาทางนี้นะครับ หลวงพี่ก็จะเจอ spawner นะครับ ผมมาก็ตันนะครับ โอเค ผมมองขุดแบบ mass mining ลงไปแล้วก็ไม่เจอนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดตรงนี้ลงไปดีกว่านะครับ น้องเขาบอกว่าอยู่แถวด้านล่างนี่แหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น้องเขาบอกผมมามั่วหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวลงไปกันเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ผมก็ ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ก็เพราะว่า นะครับ โรงเรียนเขาก็ไม่ได้หยุดหรอกครับ ผมก็ไม่อยากไปเฉยๆนะครับ เพราะว่าไปก็ไม่ได้เรียนนะครับ ก็ นะ ประมาณนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขุดลงไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค ถ้าเจอ spawner ขึ้นมานี่ต้องหนีตายอีกรอบนึง ชุดกงชุดเกราะก็ไม่มี โอเค เราก็ไม่ได้เตรียมเสียมมาด้วยสิ โอเค ช่างมันครับ เรามีที่ขุดหินตั้งหลายอันเดี๋ยวใช้อันนี้ให้พังไปเลยดีกว่า ใช้ที่ขุดเหล็กทำไมเนี่ย ก็ไม่เห็นนะครับ spawner แบบน้องที่เขาบอกไว้นะครับ น้องเขาหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย นะครับ โอเคนะครับ นั่นไงถึงตรงนี้แหละ โอเค ขุด gravel ต่อไปครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ไง ก็ไม่เห็น spawner เลยนะครับ โอเคครับ <laughs> โอ้ย เจอน้องหลอกแล้วครับ โอเค นะครับ เจอน้องเขาหลอกแล้วเรา โอ้โห ทำไปได้นะน้องเนาะ ทำไมใจร้ายอย่างนี้เนี่ย หลอกพี่ได้ โอเค นะครับ ก็เจอน้องนะครับ หลอกไปนะครับ ช่างมันครับ ไม่เป็นไร ครับ อุตส่าห์กูจะมาหา spawner ซอมบี้ โอ้ย ตันแล้วเหรอ โอเค ปิดทางไป น้องเขาบอกว่ามาทางนี้นะครับ น้องเขาก็ น้องทำไมใจร้ายจัง นี่ไง ทางที่ผมขุดแบบแมสมาดิ่งลงไป โอเคครับ สำหรับ part นี้นะครับ ก็ไม่มี อะไร นะครับ โอเค ทางนี้ทำไมมืดจัง สำรวจแพ็บ อิชิตันไหมเนี่ย โอเค ก็โผล่มาทางเดิมนะครับ โอเคครับ ฝนตกนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ นะครับ ฝนตกทีไรเครื่องผมนี่ แหลกทุกทีนะครับ เดี๋ยวแล้วเราจะมาทางนี้ทำไมเนี่ย โอ้ นะครับ โอ้ ไปหมดแล้วครับ สมอง แล้วก็ไอ้กาเวลมาต่อไว้วะเนี่ย นะครับ ก็เจอน้องเขาหลอกนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ พี่มาทำคลิปให้แล้วนะน้อง นะ ก็บอกน้องเขาด้วยนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยว เรากลับบ้านกัน นะครับ เนี่ยก็กลับบ้านละ เดี๋ยวปิดนี่ก่อนนะครับ โอเค นะครับ กลับบ้านกัน โอ้ สกิล ไม่ โอเคครับ ไม่ โอเค แหลกแป๊บ โอเค ลื่นละ ไป กลับบ้านกัน นะครับ โอเค กลับบ้านกัน โอเค โอเค กลับบ้าน กลับบ้าน ไปนอนกันเถอะ โอเค แหลกชิบหาย โอเคนะครับ มาถึงบ้านกันแล้ว นอนสักตื่นก่อน โอเคครับ ก็นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เตียงนอนนะครับ ทำไมถึงมี2เตียงนะครับสำหรับ part ที่แล้วกองตรงนี้นะครับ หายไปไหนนะครับ ผมได้ไปเก็บ ไว้ตรงนู้นนะครับ บนเขานู้นแล้วนะครับ ทาง บ้านของน้องผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะนอนกันสักตื่นก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็นอนกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝนก็หายตก เครื่องก็ลื่นนะครับ โอเคสำหรับ part นี้นะครับ เราก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไปสำรวจตามที่น้องเขาบอกนะครับ บอกว่าเจอ spawner ซอมบี้ครับพี่ พี่ไปตรงที่น้องขุดลงไป พี่ไม่เจอเลย เจอแต่ทางที่พี่ทำไว้นะครับ โอเค นะครับ ต่อไปนะครับ part ต่อไปนะครับ แป๊บนึง part ต่อไปนะครับ ก็ ผมนะครับ ก็จะทำนะครับ ฟาร์มวัวนะครับ เป็น ฟาร์มข้าววัวโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับสำหรับ นะครับเป็นฟาร์มข้าววัวอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยว part หน้านะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับ ว่ามัน auto ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อน แล้วก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วย และอีกอย่างหนึ่งครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าผมมีพูดผิดหรือว่าทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เฮ้ยลื่นเลื่อน